สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับ YouTube ฮักจังอินดี้นะคะ ช่องสัพเพเฮระอีกหนึ่งช่องที่ให้สาระความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครที่ติดตามช่องหลักครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะหญิงก็ฝากช่องฮักจังอินดี้อีกหนึ่งช่องทางให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ สำหรับสาระความรู้ที่นำมาฝากวันนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องกระเป๋าตังค์หรือแอปกระเป๋าตังค์นะคะ ว่าเราจะนำเงินเข้าใน G-wallet หรือกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ในกระเป๋าตังค์ได้ยังไงนะคะสำหรับใครที่เป็นห่วงว่าฉันจะใช้กิน ใช้จ่ายเกินงบนะคะ ที่ เข้าไปในกระเป๋าตังค์ที่รัฐบาลเติมให้แล้วนะคะ ก็คือผ่านเราชนะ หรือโครงการคนละครึ่งก็ดีที่จ่ายเดือนละ 3,500 บาท หรือว่าเราชนะที่ได้กัน 7,000 บาทก็คือ 2 เดือนทยอยเข้านะคะ ทุกวันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสนั่นเอง ในส่วนของเป๋าตังนะคะ ก็สามารถไปอัปเดตเวอร์ชันใหม่ได้แล้วนะคะ ผ่านทาง Play Store และ App Store นะคะ ใครที่มีระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iPhone iPad นะคะ สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะทำการยืนยันตัวตนในกระเป๋าตังมานะคะ แอปก็จะมาอยู่ในโทรศัพท์ของเราแบบนี้เลยนะคะ ก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ หลังจากนั้น เพื่อนๆก็ใส่ รหัสนะคะ รหัสพินก็คือจะเป็นตัวเลข 6 หลักนะคะ ที่ท่านได้ตั้งรหัสผ่านนั่นเองค่ะ ก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ สังเกตที่ลูกศรสีแดงชี้นะคะ เครื่องหมายบวก เป็นการเติมเงินเข้า G-wallet หรือกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเราต้องการเอาเงินของเรานี่เข้าเพิ่มนะจ๊ะ ไว้สำหรับใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกเหนือจากเงินที่รัฐเอาเข้าให้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ตั้งปลดล็อกนะคะ ก็เข้าไปกดที่ฟันเฟืองได้นะคะ ก็จะสามารถปลดล็อกทำให้เห็นรหัส G-wallet 15 หลักของเรา ทางแถบสีแดงๆนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นรหัส 15 หลักตัวเองนะคะ ก็เข้าไปตั้งได้ สำหรับการเติมเงินเข้า G-wallet นะคะ ก็จิ้มตรงเครื่องหมายบวกนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นรหัส 15 ตัวขึ้นมานะคะ วิธีการนี้นะคะก็เหมาะสำหรับที่เราจะคัดลอกรหัสนะคะ เพื่อไปวางนะคะ ในแอปพลิเคชันของ ธนาคารต่างๆ ที่เราจะดึงเงินจากธนาคารเหล่านั้นเข้ามานะคะ ก็สามารถคัดลอก ไปวางได้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับวิธีการแบบนี้ แต่ใครที่ต้องการให้ญาติสนิทหรือเพื่อนเติมให้นะคะ วิธีคัดลอกใช้ไม่ได้ ก็ต้องเข้าไปดูในเครื่องหมายฟันเฟืองนะคะ เพื่อปลดล็อก ให้เราเห็นรหัส 15 ตัวนะคะของ G-wallet เราเพื่อจะไปป้อนนะคะ ใน แอปของธนาคารนั้นๆ ที่เราจะให้เพื่อนหรือญาติเราเอาเงินเข้าให้นะคะ ส่วนวิธีการคัดลอกนี่ก็เหมาะที่เราจะดึงจากธนาคารในแอปของเราเอง หรือว่ามือถือของเราเองเข้ามาเองนะคะ วันนี้หญิงขอยกตัวอย่างนะคะ ของแบงก์ไทยพาณิชย์ของกรุงไทยแล้วก็ออมสินนะคะ คลิกที่แอป SCB Easy ของไทยพาณิชย์ในมือถือของท่านนะคะ พอคลิกเสร็จก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะคะ เลือกที่ธุรกรรมของฉัน เลือกเติมเงินค่ะ ช่องเติมเงินนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านของแอป SCB Easy ของคุณนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกเติมเงินพร้อมเพย์จ้า เงินที่เติมก็ต้องมีด้วยนะคะ ถึงจะเติมเข้าไปได้นะคะ จะเห็นว่าบรรทัดกรอบสี่เหลี่ยมนี่นะคะ เป็น e-wallet นะคะ เราก็สามารถนำ 15 หลักที่เราได้คัดลอกนะคะ รหัส G-wallet มาวางได้เลย หรือถ้าใช้คนอื่นเติมให้จากเครื่องของคนอื่นนะคะ ก็บอกเลข 15 หลักเขาไปนะคะ เลขที่หญิงบอกว่าให้เข้าไปแก้ในฟันเฟืองนะคะ ก็จะเห็นเลข 15 หลักของ G-wallet ตัวเอง ก็สามารถแจ้งเขา 15 ตัว แจ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ตัวเองก็จะสะดวกหน่อยนะคะ วางลงไปเลยที่เรา Copy มานะคะ 15 ตัว หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนเข้า ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องก็ทำการยืนยันโอนได้เลย มาถึงธนาคารที่ 2 เป็นธนาคารออมสินนะคะ ชื่อว่าแอป MyMo นะคะ ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆก็ต้องทำการเปิดบัญชีนะคะ แล้วก็ให้ทางธนาคารผูกบัญชีนะคะ แล้วก็ทำการโหลดแอปพลิเคชันผูกเข้ากับบัญชีนะคะ ถึงจะมีบัญชีเหล่านี้หน้าต่างแอปเหล่านี้เกิดขึ้นถึงจะดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป MyMo แอป SCB Easy หรือว่าแอปกรุงไทย Next นะคะ หลังจากคลิก MyMo เข้ามานะคะ ก็จะสามารถเลือกว่าเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านหรือว่าลายนิ้วมือนะคะ ก็ให้เลือกเลยนะคะ ตามที่ท่านได้ตั้งไว้ สังเกตข้างบนนะคะ สี่เหลี่ยมที่หญิงสี่เหลี่ยมไว้แล้วก็มี3ขีดนะคะ จิ้มลงไปเลย หลังจากจิ้ม3ขีดข้างบนซ้ายเข้าไปนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้เช่นเดิมเลยค่ะ เช่นเดียวกับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ กดเลือกบิลเติมเงินบริจาคก็คือเนี่ยค่ะ เลือกช่องเติมเงินนะจ๊ะ มันจะเลือกเหมือนกันนะคะ คือคำว่าเติมเงิน หลังจากที่จิ้มลงไปนะจ๊ะ มันก็จะมาสู่หน้านี้ สังเกตสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ ที่ยิงสี่เหลี่ยมไว้ก็คือคำว่าเติมเงิน จิ้มลงไปได้เลยจ้า พอจิ้มลงไปนะคะ มันก็จะมาสู่หน้านี้ เติมเงินพร้อมเพย์เพื่อนๆก็เลือกบรรทัดนี้ได้เลยค่ะ เติมเงินพร้อมเพย์นี่แหละค่ะ หลังจากนั้นจิ้มลงไปเลยจ้า บรรทัดแรกนะคะ เขาให้ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติม เพื่อจะเข้าไปใน G-wallet ของเราหรือเป๋าตังของเรานะคะ หลังจากนั้นเป็นรหัส G-wallet 15 ตัว ถ้าเป็นโทรศัพท์ตัวเองนะคะ มีแอปนี้เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกมาวางได้เลยนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งไปแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่โทรศัพท์ตัวเอง เพื่อนๆก็ให้แจ้งหมายเลข G-wallet 15 ตัวนะคะ ต่อเครื่องคนอื่นที่เขากำลังทำให้เราอยู่ หลังจากป้อนเสร็จนะคะ หรือวางคัดลอกเสร็จนะคะ ก็คลิกที่ สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินด้านล่างที่เป็นลูกศรนะคะ เพื่อเข้าไปทำการยืนยันว่าถูกต้องไหมนะคะ หมายเลขที่เราโอนไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาถึงธนาคารที่ 3 นะคะ เป็นของธนาคารกรุงไทย ก็จิ้มเข้าไปที่แอปกรุงไทยเน็กนะคะ สัญลักษณ์คือนกฟีนิกซ์เนี่ยค่ะ หลังจากจิ้มเข้าไปเสร็จแล้ว หลังจากกดแอปเข้ามาแล้วนะคะ ก็มาสู่หน้าเมื่อสักครู่นี้ก็กดคำว่าเติมเงินนะจ๊ะ พอเติมเงินก็จะมาสู่หน้านี้ ใส่รหัสผ่าน 6 หลักค่ะ 6 หลักเสร็จก็จะมาหน้านี้นะคะ หน้าเติมเงิน ตรงกรอบสีแดงนะคะ ข้างล่างกดลงไปเลยค่ะ เติมเงิน G-wallet พอมาถึงหน้านี้นะคะ ถ้าเราเติมให้ตัวเองนะคะ ดึงมาจากธนาคารของตัวเองในมือถือตัวเองนะคะ ก็สามารถคัดลอก G-wallet 15 หลักวางลงไปได้เลย แต่ถ้าให้ญาติพี่น้องนะคะ เติมเงินธนาคารเขาให้เราแล้วก็แจ้งหมายเลข G-wallet 15 หลักลงไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเช็คให้แน่ใจว่าถูกต้องใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมหรือต้องการให้เขาเติมให้ ลงไปบรรทัดที่ดอกจันเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็กดถัดไป หลังจากกดถัดไปนะคะ ก็จะไปสู่หน้าของการให้ยืนยันนะคะ ว่าหมายเลข G-wallet ถูกต้องหรือไม่จำนวนเงินถูกต้องไหมนะคะ ก่อนที่จะกดยืนยัน เท่านี้เงินก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋า G-wallet ในแอปเป๋าตังของท่านเรียบร้อยนะคะ สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ ก็เหมือนกับการ เอาเงินเข้าของแอปธนาคารทั่วๆไปค่ะ แต่ในแอปเป๋าตังของกรุงไทยนี้ ก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ไว้จ่ายโครงการของรัฐต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ หรืออื่นใดนะคะที่เป็นโครงการของรัฐนะคะ ก็จะผ่านระบบตัว G-wallet นี้นะคะ เข้าในเป๋าตังไว้ให้ท่านได้ สะดวกในการใช้ก็คือไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไปนะคะ อนาคตข้างหน้าก็จะใช้จ่ายผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละค่ะ ลากันไปด้วยคลิปนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีจ้า